สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสามีรีแอคนะทุกคน วันนี้ก็จะมา Reaction เพลง เพลงใหม่ของบัสชื่อว่าสุขสันต์วันคิดถึงนะทุกคน Happily Missing You เป็น Official MV ไปไปฟังพร้อมกันเลยทุกคน ไป Next นี่จิน จินไม่ถ่ายรูปแบบนี้แล้วเหรอ โอ้โห เสียงเข้ากันมาก หูเสียงขุน โอ้โห ลุคนี้ดีมาก เอเอ สองคนนี้เสียงเอกลักษณ์มากเลย นี่เปอร์สดใสมาก เฮ้ย ผู้ได้ชัย มาร์คเหรอ โอ้โห นี่รอยยิ้มรอยยิ้ม พีม หูไทย หูจัง นี่ฟังเพลงนี้มีแต่รอยยิ้มอ่ะ เล่นหมาเล่นหมา นี่ อารัน เพลงช้าก็มีแรปได้เนาะ หุยเสียงจัง หูเสียงลูกจังดีมาก เอ้จิน โอ้โห กินเค้กกันเอ้ยเน็กสดใสมาก โอ้โหไทย ไทยผมดำโคตรดีหูฮะ เหมือนพี่พระเอกเลยอะ นี่เล่นน้ำเล่นน้ำ นึกถึงรายการบัสซิ่งเลยอะนี่ ชอบรอยยิ้มของมาร์กมากดูสดใสมาก นี่ ขุน เดี๋ยวตอนดำน้ำไง เนี่ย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  เอ็ม วี ก็เหมือนรวบรวมความความทรงจำที่ผ่านมาของบัตรด้วยนะ ที่ไปเที่ยวด้วยกันทำอะไรด้วยกันแบบเนี้ย เนี่ย ซ้อมเต้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเสียงพีมโอ้โห โคตรดี อุ้ยเน็ก นี่ อันนี้ก็นึกถึงตอนบัสซิ่งเหมือนกัน ตอนอยู่ทะเลอ่ะ เพลงโคตรดี ดูเพลงนี้มีแต่รอยยิ้มอ่ะ
Every minute, every hour, every day is you. สุขสันต์วันคิดถึงเธอ
โอ้โห จบด้วยมาร์กดีมากเธอ เฮ้ยทุกคน ไม่ได้ดีธรรมดา แต่โคตรดี ตอนที่ผมวิเคราะห์เมื่อวานนี้มันก็ถูกอยู่นะที่ว่าเพลงแต่งมาให้เรานึกถึงความทรงจำ กับเพื่อนกับใครสักคนที่มีความทรงจำร่วมกันอย่างเงี้ย บางที เราเอาความทรงจำที่ ผ่านมาเอากลับมาคิดอีกอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรา เออคิดถึง อย่างเงี้ย คิดถึงความทรงจำเก่าๆ แล้วก็เพลงนี้เพลงนี้ดีมาก เนื้อเพลงก็ดี เสียงแต่ละคนเนี่ยดีมาก โดยเฉพาะ แรปเปอร์แต่ละคนอ่ะ เออโทนเสียง โทนเสียงอย่างจังอย่างเงี้ย อย่างจินอย่างเงี้ย เออ เสียงสไตล์ vocal vocal ดีมาก แล้วก็ชอบตอนจบที่เป็นเสียงมาร์กอะเออ ดีอะดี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  ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ สุดยอดสุดยอด